โดเฮ็ดหยังอยู่มื้อนี้ ฮะ
อ่าเนาะ
ฮะ
ตั้งกระตุกหน้าว่าสิไหลเงิน
<laughs> โอ้ยไปสิเอาเงินให้เจ้าเด้ เป็นจังได๋มื้อนี้ กินกันแล้วบ่ข้าวหั่น
บ่มีเงินจะกินขนมละ
เดี๋ยวอย่าฟะจะกินแล้วบ่ข้าว
ยัง
ฮะ
ยัง
บ่ทันกินข้าว มื้อนี้ข้อยสิเล่นเกมส์เด้อสองคนจะเด้อจะอยากได้เงินบ่
ได้
อยากได้อยากได้หลายบ่จักแสน
สิบแสน แสนละหนึ่ง
อยากได้ห้าแสนเอออยากได้ก็สิให้อยู่นะนี่เงินนี่นะเออนี่ เงินเดือนก็ออกนี่เอาอ่า นี่
น้อยเดียวนั่นดูสิตา
เออเงินเดือนล้านหนึ่งนี่เอา อันนี้มา เอากระตุกมาก็ใส่เจ้าดินเด้อ เอาคันไผ ไผโย
ไอ้อยู่ในมันตั้งสิได้
คัน เออคันไผโยนตั้งก็ใส่เงินเอานี่เงินกล่องเงินเออเอา
อ่าเริ่มจากเจ็ดพันก่อนเจ็ดพันห้าสิบบ่
เอา เอาให้ห้าสิบ
อืม
คันคัน
แล้วใบที่ตัวนี้
คันคันคันเจ้าเฮ็ดบ่ได้เจ้าเอาเงิน YouTube มาขอยได้
เออ
เออเงิน YouTube เจ้าออกจะให้ข้อยเบิดแม่นบ่
เออ
เออเอาเฮ็ด
อ่ะ
ได้บ่ ไปให้ต่อเจ้าสองคนจะเฮ็ดได้บ่ ก็ให้เจ้าเฮ็ดสามสามเทื่อเด้อเทื่อละสามเทื่อคันบ่ได้บ่ได้เงิน
เออ
<laughs> ว้าวบ่ได้บ่ได้ <laughs> หาแม่ โอ้ ตายเลยเงินเนี่ย
เอาสามเทือบาทเดียว
เอาเงินเฮียเงินเฮีย
สามเทือบาทเดียว
ต่อเก็บเก็บเก็บเอาของมาตั้งในเงินนี่มั้ย อืม
สามเทือบาทเดียว
เอาไปห้าสิบโอ้มันได้ห้าสิบแต่เอาถ้ากระบอกให้เจ้าสามเทื่อถ้าจะเฮ็ดได้ก็ให้เงินเจ้า สามเทื่อ โอ้ย โอ้ย เอาอีก โอ้ยบ่ได้บ่ได้เงิน เกี่ยวๆเอาขายเครื่องก่อนลูก ตั้งไว้ก่อนเอาเงินไว้ก่อนเอาเฮ็ดอีกเอาให้เวลาอีกสามเทื่อโอ้ยให้บ่ได้ถือมีกอกเลยบ่ได้เงินนำถือมีกอกนำ เอาอีกหนึ่ง โอ้ยบ่ได้อีกแล้ว เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆก็จะบ่ได้ได้นี่อีกบาทหนึง โอ้ยให้อีกสามเทื่อ <laughs> เอา ว่าอยากได้บ่เงินโอ
โอ้ได้เลย้
ได้ได้ได้เอา
ไปไปเรื่องอ่ะเออเก่งเก่งเก่ง
เออ เอ อได้เงินเลยเอาโซ่เลยเว้ยโซ่เงินเลยเว้ย โอ้ได้เงินปีใหม่เนาะเขาเหล่ามันจะกินเลย
ไปเท่าไดนะครับไปเท่าไดหูว่าไปเท่าได
ไม่เท่าไหร่บ่จัก
ไปหาซิ
อืม เอา
เอาอีกไปเอาอีกแสนหนึ่งเลย
บอกให้คิวมาก่อน เด้อขอสิเฮ็ดเด้อ คันขอเฮ็ดไร ผมให้เงินจะได้จะเอาเงินมาขอคืนได้ โอ้ เอามาเอามา
มือเลย
บ่ไรบ่ไรเอาหนึ่งเทื่อเลยเอา โอ้
มือเลย
ยเอามาอีก
มือเลย
โอ้ ยบ่ได้เงินซ้ำเอา เออ เออมา มาเอาเงินมาสามเทื่อเดี๋ยวบ่ได้เอาเงินนะ เออบ่ได้เอ้า มีหยังตกเอาเงินมาเอาเงินมาบ่ได้เด้อ
Nope.
เออ บ่ได้เด้อเอาควายมานี่เอา โอ้ เอา โอ้ยสามเทื่อก็ยังบ่ได้โอ้ยบ่ได้จับไว้จับไว้ ไปแสดงเงินหลายกว่ากันเอา เอาตะกิ้วเลยหาซิปเลยเอาตะกิ้วก่อน ปงปงก่อนลูก อืม
ไปหาสิบบาท
เอาเอาเอา
ผมก็น่าต้องมาสิบบาท
ปงไว้ลุ่มผมปงไว้ลุ่มเอา
อะไรอ่ะ
นี่เงินอยู่ในกล่องนี่ไปแสดงหลาย เอาขอแจกมันนี่แจก
แจกจะพันก่อนจะพัน
ขอแจกเด้อ
จะพันก่อน
เออหาซิปเดี๋ยวนะ อืมเอาเจ้าเจ้ากับเถาก็ว่า เจ้ากับเถาก็ว่านี่ไผสิได้หลายกว่ากันเอา เอาก็ว่ามันได้ได้มึงหนึ่งหาสิบ
เซฟก่อนไหนเซฟไปแล้ว
เออ เออมันเสียคือนี่บ่ได้ เออสามเทื่อ เอาอีก เออบ่ได้ มันบ่มันบ่ตั้งทั้งดัง
ไม่
หายมันตั้งทั้งดังเอาก็ว่าสามเทื่อ
โอ้ยเนาะ
เออ เออบ่ได้
มีโอกาสที่เนี้ยไม่ได้ตั้งหัว
โอ้ยเอาเอาอีกถ้าก็บอกอยู่บ้านนึงค่อยๆ โอ้ยบ่ได้เอา
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอา นี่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  โอ้ โอ้ยไปเก็บเงิน จือเบิด